ค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของจุดหมายปลายทางนะคะ ตามด้วยคำช่วยนี้แล้วตามด้วยกริยาค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้คำช่วยนี้นะคะ今教室に入ってください。今教室に入ってください。กรุณาเข้าห้องเรียนตอนนี้ กรุณาเข้าห้องเรียนตอนนี้ เห็นไหมคะ เข้า เข้าไปในไหน แสดงจุดมุ่งหมาย จุดหมายปลายทาง เข้าไปในห้องเรียนใช่ไหมคะ เราเข้าไปเราก็อยู่ในห้องเรียน ดังนั้นจึงใช้คำช่วยนี้ค่ะ ต่อมานะคะこの前の連休にเชียงใหม่でゾウに乗りました。この前の連休にเชียงใหม่でゾウに乗りました。อันนี้เขาก็บอกว่า ฉัน ฉันน่ะ ไปโซに乗りますเราขี่ช้างใช่ไหมคะ ขี่ใช้คำช่วยนี้เพราะเราขึ้นไปอยู่บนตัวช้างแล้วเราก็นั่งอยู่บน ก็คือเราขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็นั่งอยู่บนตัวช้างอยู่เฉยๆเลย ดังนั้นช้างน่ะเลยเป็นจุดหมายปลายทางของกริยาโนริมัสนะคะ ฉันน่ะไปขี่ช้าง ที่เชียงใหม่เดะ แสดงสถานที่ที่เกิดการกระทำนั้นขึ้นใช่ไหมคะ ที่เชียงใหม่ นี้อันนี้เล่นคิวเป็นวันหยุดยาว นี้อันนี้แสดงเวลาที่เกิดขึ้นที่กริยานั้นเกิดขึ้นค่ะ ก็วันหยุดยาวก่อนหน้านี้ เขาก็บอกว่าฉันขี่ช้างที่เชียงใหม่ เมื่อวันหยุดยาวที่ผ่านมา ฉันขี่ช้างที่เชียงใหม่เมื่อวันหยุดยาวที่ผ่านมา ต่อมานะคะこの飛行機は何時頃ロンドンに着きますか？この飛行機は何時頃ロンドンに着きますか？อันนี้นะคะเขาก็บอกว่าเครื่องบินลำนี้น่ะ จะถึงถึงที่ไหนเราจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้น ก็เลยใช้คำช่วยนี้ค่ะ จะถึงที่ลอนดอนประมาณกี่โมง เครื่องบินลำนี้จะถึงที่ลอนดอนประมาณกี่โมง ต่อมานะคะバスは大学のどこに止まりま、止まりますか？バスは大学のどこに止まりますか？อันนี้เขาก็บอกว่า รถเมล์น่ะ จอด จอดที่ไหน ที่ไหนเป็น สิ่งเป็นสถานที่ใช่ไหมคะที่กริยาจอดนั้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นและหยุดอยู่กับที่ใช่ไหมคะจอดอยู่ก็เลยใช้นี้ ค่ะก็รถนั้นน่ะจอดที่ไหนของมหาลัย รถบัสน่ะจะจอดตรงไหนของมหาลัย ต่อมานะคะคำช่วยนี้เนี่ยยังสามารถใช้กับกริยาอิคุคุรุหรือไครุได้อีกด้วยนะคะ ก็คือ จุดหมายปลายทางของกริยาทั้งสามตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งกับคำช่วยเอะที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะที่ ที่เป็นคำช่วยบอกทิศทางว่าเคลื่อนสู่ที่ใด ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราสามารถใช้กับนี้ได้ค่ะคือบอกจุดหมายปลายทางของเรา อย่างเช่นดูตัวอย่างนะคะトムさんは来月のはじめ頃イギリスに帰ります。トムさんは来月の初め頃イギリスに帰ります。อันนี้เขาก็บอกว่าทอมน่ะจะกลับอังกฤษตอนประมาณต้นเดือนประมาณ ต้นเดือนหน้า ทอมจะกลับอังกฤษประมาณต้นเดือนหน้าเห็นไหมคะ かえりますใช้กับคำช่วยนี้ได้เหมือนกัน แสดงจุดหมายปลายทางที่เกิด แสดงจุดหมายปลายทางของกริยา ต่อมานะคะฮิโตมิซังว่า今月の終わりにタイに来ます。ひとみさんは今月の終わりにタイに来ます。อันนี้เขาก็บอกว่า ฮิโตมิน่ะ จะมาเมืองไทยปลายเดือนนี้ ฮิโตมิจะมาเมืองไทยปลายเดือนนี้ ค่ะวิธีการใช้นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ